จังหวัดราชบุรีกับจังหวัดนครปฐมเนี่ยค่ะ หลายคนก็จะคิดว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้ๆไปเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็เหมือนกับไม่มีอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ในวันนี้ทางททท.สำนักงานราชบุรีอะค่ะ ก็ได้ เชิญชวนนักท่องเที่ยวและสื่อมวลชนนะคะ เข้ามาเยี่ยมเยียนในพื้นที่ จุดแรกที่เราไปอะค่ะ ก็คืองาน Aqua Illumination จัดขึ้นที่ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ มีไปจนถึงวันที่ หก กันยายนนี้ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าจนถึง สองทุ่มค่ะ ส่วนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็เพิ่มออกไปจนถึงเวลา สี่ทุ่มด้วยกันค่ะ เป็นการจัดแสดงปลาสวยงามประกอบแสงสีเสียง ซึ่งไม่เคยจัดมาก่อนในประเทศไทยนะคะ เป็นลักษณะของ Art Aquarium ค่ะ ในขณะเดียวกันเองเนี่ยทางเทศบาลก็ได้เทศบาลเมืองบ้านโป่งนะคะ ก็ได้จัดนำร้านขายของโอท็อปของที่ระลึกหรือว่าของฝากนะคะ มาจำหน่ายด้วย นักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็จะเพลิดเพลินกับการเที่ยวชมปลาในลักษณะที่แตกต่างจาก ปกติอะค่ะ แต่ถ้าหากว่าท่านที่ชื่นชอบนะคะ เรื่องของปลาสวยงามสัตว์เลี้ยงนะคะ ก็อยากจะชวนให้ไปที่ตลาดกลางปลาสวยงาม หรือ Fish Village ค่ะ ซึ่งไม่ไกลจากสถานที่จัดงานนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พากันไปเที่ยวชมตลาดร่มสัก ซึ่งเป็นตลาดที่ร่มรื่นมาก อยู่ใต้ ป่าสวนสักอะค่ะ ที่อากาศดี แล้วพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเป็นชาวชุมชนเนี่ยค่ะนำของดีของอร่อยมาจำหน่ายกันเยอะเลยนะคะ ก็จุดที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งนะคะ ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักก็คือศูนย์วัฒนธรรมไทยดำประเทศไทยอยู่ที่อำเภอบางเลนค่ะ จุดนี้เองเนี่ยชาวชาว ไทยทรงดำอะค่ะ ซึ่งกระจายกันอยู่ในหลายๆที่ของ ประเทศไทยค่ะ ก็ได้มาช่วยงานกัน มีการต้อนรับ มีการฟ้อนรำนะคะนำอาหารที่เป็นอาหารของพื้นถิ่นรสชาติแบบดั้งเดิม ซึ่ง หลายท่านทานแล้วก็บอกว่าอร่อยมากนะคะ การแสดงการฟ้อนรำซึ่งเป็นวัฒนธรรมประเพณีนะคะ การแต่งกายที่สวยงามของชาวไทยทรงดำมาให้เราได้เห็นได้ชื่นชมได้เรียนรู้กันค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่เราไปกันก็คือตลาดชุมชนที่อยู่ริมน้ำค่ะ ตลาดลอสอหนึ่งสองสองหรือตลาดบางหลวงค่ะ เป็นตลาดเก่า ซึ่งมีความคลาสสิกอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ มีอาหารการกินที่อร่อยแล้วไม่สามารถที่จะไปหาซื้อที่อื่นได้นอกจากที่นี่เท่านั้นค่ะ อยากจะเชิญชวนกันมาเที่ยวที่จังหวัดนครปฐมและราชบุรีในช่วงของ Green Season นี้เดินทางท่องเที่ยวในระยะใกล้ๆนะคะ มาท่องเที่ยวกันแบบ ชุมชนค่ะ เป็นสไตล์การท่องเที่ยว คิดแล้วไปให้ถึงนะคะ ไปให้ถึงราชบุรี ไปให้ถึงนครปฐม
ผมนายศักดิ์ชัยโชติมานนท์นะครับปลัดจังหวัดราชบุรีนะครับ กิจกรรมที่มีความสำคัญก็คือ Aqua Illumination นะครับแห่งสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะยิ่งปลานะครับ เรามีหมู่บ้าน Fish Village เลยจากนี้ไปประมาณสักสี่กิโลเมตรนะครับนะครับ รวมทั้งจะไปที่ บ้านโป่งวันวานนะครับ ฟังวันวานยังหวานอยู่ เราก็จะจำลองบ้านโป่งของวันวานเนี่ยไว้ท่านดูนะครับอาจได้มานะครับ ก็แวะมาราชบุรีตรงๆเลย
นี้ไม่ เอาไว้วางเลี้ยงหลานแงเลย